โอเคค่ะ วันนี้คุณจะไปไหนคะ
ไปโรบินสันสุรินทร์ค่ะ
ไปไปไปทำอะไรคะ
พอดีมีนัดลูกค้าไว้ค่ะลูกค้าทดลองขับค่ะ
อ๋อ วันนี้เรามีทริปนะคะ จะไปทดลองขับนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ โดยผู้ขับมือโปรของเรานะคะ มือหลักของเราเลยนะคะ คุณอะไรนะคะ
ครับ
คุณโอนะคะ เป็นเซลล์มือโปรเลยนะคะ ของ AION GI อุบลราชธานีของเรานะคะ ข้างๆนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่อตั้มนะครับผม
คุณตั้มนะคะ
เป็น navigator ครับ
อ๋อ
บอกทางบอกทาง
เป็นผู้ช่วยบอกทางนะคะ
เชื่อบอกทางไม่อยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราขับรถคันไหนไปนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ
ไอออนจีครับ
ไอออน V นะคะระยะทางวิ่งได้จริงอยู่ที่ หกร้อยสอง นะคะ ตามค่ามาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คืออาจจะมีการเปิดแอร์ไปนิดหน่อยนะคะ ไฟก็เหลืออยู่ที่ หกร้อยหนึ่ง กิโลนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กี่โมงนะคะ เราจะกำลังจะเดินทางละ
ตอนนี้ เก้าโมงครึ่งนะครับ
เก้าโมงครึ่งนะคะ โอเคค่ะ let's go นะคะ เตรียมตัวไปนะคะ ค่ะ
ไปถอยเข้าไปนะครับ แล้วรับแรงกระแทกด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราเปิดโหมดแช่เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้แวะเซเว่น
มาที่ตรงตั้งค่าอุปกรณ์เสริมตัวรถนะครับ แล้วก็มาที่เมนูตู้เย็นนะครับ เราจะเริ่มเปิดเอาเป็นแบบแช่เย็นก็พอนะครับผม เอาไว้ที่ศูนย์องศาเลยนะครับ
อ่า ลองเปิดดูนะคะ เปิดดูไม่ถูกโอเค อันนี้มีน้ำหรอบอก มีขวดหนึ่ง
อ่ายังไม่เย็นนะเริ่มเริ่มเริ่มทำความเย็นนะฮะดูว่ากี่มีกี่นาทีใช้เวลากี่นาที
ยังไม่เย็นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยแวะเซเว่นนะคะ
งานระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ
ซื้อของมาใส่แช่เย็นกินระหว่างทาง
พูด
เปิดม่านบังแดด
ตกลงเปิดม่านบังแดดแล้ว
แค่นั้นเอง
เราอยู่ไหนแล้วนะนะคะ คุณพลอย
ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
ค่ะ จังหวัดสุรินทร์แล้วใช่ไหมคะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนต่อคะ
ใช่ค่ะ ที่อ่าอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ โอเค นัดปลายทางที่นู่นนะคะ
ใช่ค่ะ
มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราออกเดินทางมาจากอุบลจนถึงสุรินทร์แล้วก็เมื่อกี้ลูกค้าทดลองขับไปรอบนึงแล้วนะครับ หมดแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่เรามาดูกัน จากอุบลเราขับมาหกร้อยหนึ่งกิโลนะฮะเรามีแบตเตอรี่เต็มวิ่งได้หกร้อยหนึ่ง แต่ตอนนี้เหลือ สองร้อยแปดสิบหกก็ใช้ระยะทางไปสามร้อยสิบห้ากิโลเมตรนะครับ นี่เราเปิดโหมดเราขับมาเนี่ยสปอร์ตนะครับ เปิดโหมดที่สปอร์ตที่สุดแล้วก็เปิดตู้เย็นเหยียบมาก็ค่อนข้างเร็ว
นะครับเพื่อทดลองรถด้วยนะครับ ครับก็น่าจะนี้ก็เดี๋ยวมาชาร์จกันดูนะครับว่า จะใช้เงินในการชาร์จไปเท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์
เราจะ ตีเฉลี่ยไปตอนนี้เหลือแบตเตอรี่อยู่มา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะชาร์จจนจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาจนเต็มเหมือนที่เราเริ่มต้นมาจากอุบลเลยเนาะครับผม เราจะมาดูกันว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับ ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันฮะเดี๋ยวไปลองชาร์จกันเลย
ครับผมเรามาสรุปค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราชาร์จไฟเริ่มต้นจาก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราชาร์จไฟเข้ามา สี่สิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์ เป็นค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่ร้อย เอ้ย สามร้อยสี่สิบ บาท ค่าไฟตอนนี้เราชาร์จช่วง on peak มันจะแพงหน่อยนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด บาท ถ้าแต่ถ้าเราชาร์จตอน off peak เนี่ย ค่าไฟมันอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ค่าใช้จ่ายมันก็จะลงเหลือประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็ตีไปว่าถ้าเราวิ่งตอนกลางคืน ชาร์จตอนกลางคืนเนี่ย ใช้วิ่งจากอุบลจนถึงสุรินทร์ เราจ่ายไปจ่าย สองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับค่าเดินทาง แต่ถ้าเราวิ่งตอนกลางวัน สามร้อยสี่สิบ บาทครับจาก อุบลจนถึงสุรินทร์นะครับผม อันนี้คือการใช้งานจริง วิ่งโหมดสปอร์ต เปิดตู้เย็น เปิดทุกอย่าง วิ่งจริงครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่
ปราสาทศรีขอรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเรานำน้อง AION V ของเรา ไปให้ลูกค้า test ถึงที่สุรินทร์เลยครับตอนนี้ขากลับเราก็เลยมีโอกาสมาแวะที่
ปราสาทศรีขอรภูมินี่แหละครับ
อ่าเป็นไงบ้าง
ครับ
ด้านหลังเราถือว่าเป็น
เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับผม
โบราณวัตถุที่สวยมากนะครับ ยังไม่เคยเห็น
ลูกค้าไป test มาชอบมากนะ ลูกค้าชอบมากเลยจริงๆ
ชอบมากครับ
ลูกค้าบอกว่าคันนี้ขับดีมาก ช่วงล่างดีมากครับ
อากาศตอนนี้ถือว่าร้อนนิดนึงนะอยู่ประมาณสักคิดว่าน่าจะประมาณสามสิบองศาแต่ไม่ต้องห่วงเรามีน้ำเย็นๆอยู่
เกินนะจริงๆจริงๆจะสี่สิบองศาแล้ว
รถน้องไอออนวีเรามีตู้เย็นอยู่ มีตู้เย็นอยู่เดี๋ยวเอาน้ำมาให้กินหน่อยรู้สึกว่าแสบคอ พูดหน่อยเอาน้ำในตู้เย็นมาให้หน่อยนะ อาจจะไม่น้ำตู้เย็น โอเค ก็ถือว่าผ่านมาก็ถือว่ามาเก็บภาพสวยๆอีกรอบหนึ่งนะครับพาน้อง AION B ของเรามา test ก็ถือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจที่อยากสอบถามโปรโมชั่นหรือว่าทดลองขับก็ติดต่อผ่านเพจหรือว่า เบอร์โทรหรือว่าทาง inbox เข้ามาที่เพจ AION GI อุบลราชธานีของเราได้เลยตลอดเวลานะครับ
โอ้เย็นมาก
เดี๋ยวจะมีน้องๆคอยตอบแชท นะครับ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆก็สอบถามมาได้เลยครับโปรโมชั่นเดียวกันกับงานมอเตอร์โชว์นะครับ
ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
เริ่มแล้วครับมีอะไรก็เหมือนเหมือนกันเลยครับถือว่าพิเศษสุดๆเลย
อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาที่ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวทางเราต้องขอปิดคลิปนี้ก่อนนะครับ เจอกันที่ไอออนอุบลนะครับ สวัสดีครับ